ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับทุกคนที่ผมเนี่ยก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเล่นแบบ Murder Mystery 2 กันนั่นเองเนาะทุกคน โอเคเราจะเป็นยังไงก็ฝากทุกคนเนี่ยเช่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเนาะเราไปคลิปกันเลยดีกว่า ตอนแรกก็มี innocent ไปเลย โอเคมาเฮ้ยมีคนปามีดมา เฮ้ย เราเก็บเหรียญก่อนเก็บเหรียญก่อนเก็บเหรียญก่อน
เฮ้ยเซอร์วิสหนีเวล รู้สึกฆาตกรจะอยู่ตรงนั้นนะคะทุกคน
ฆาตกรมาแล้ว
ฆาตกรยังไม่มาเชอรี่ตั้งยิงไงจ๊ะ หนีเร็ว
คนนั้นไม่ใช่ฆาตกร
แล้วคนไหนอะครับผมไม่รู้เลย
ไม่ก็ไม่
คนนั้นไงเขาถือมีดอยู่เราต้องไปฝั่งนี้ใช่ไหม
ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
อยากเก็บปืนจังเลยเนี่ย ปะดิบปะดิบเซอร์รีบยังไม่ตายอีกเหรอ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย เน่เน่เน่ เน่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 
เฮ้ย
เว้ย
เนี่ย
เก็บปืนได้แต่น้องโดนยิงอ่ะ นี่อีเบคอนนะฉันอาจจะถีบเธอกระเด็นไปนู่น แสงจัง
โอ้
คนนี้ก็แพ้ ไอเบคอนมันอยู่ที่ไหน
ต้องพูดเลยนะโอเคมาทุกคนครับ รู้สึกว่าตอนนี้น้องจะได้เป็น innocent อีกแล้วนะครับทุกคน
ไปเลย
ใช่ <laughs>
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เคยกด อ่ะเดินต้องคง ว้า โอ้ my god คนเขาเป็นชาลีโอ้ my god โอ้ my god ตอนนี้เราไม่ยิง
เฮ้ยน้อง ถ้าจะฆ่าจริงๆอ่ะก็ต้องฆ่าให้มันได้ก่อน ปามีดเดี๋ยวค่อยฝึกก็ได้น้องเดี๋ยวตอนนี้ต้องให้น้องฆ่าคนให้ได้ครบก่อน เฮ้ยเฮ้ย เอ้า น้องอ่ะปามีดให้มันดีๆหน่อยถ้าจะปามีดอ่ะ
น้องข้าไม่เก็บ
โอเคครับทุกคนรู้สึกว่าตอนนี้นะครับทุกคนน้องผมจะเป็น innocent อีกแล้วนะครับทุกคน น้องระวังนะฆาตกรอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้นะน้อง
ไม่เป็นไรนะไม่กลัวน้องหนียากเฮ้ย เมื่อกี้เห็นนะเฮ้ยน้องเห็นมี ฆาตกรอ่ะ
ใช่เหรอทำไมเธอไม่เห็นเลยฆาตกร
ก็น้องเห็นอะไรดำๆมันเต็มมาแบบเนี้ย ต้องอยู่แถวแถวที่นี่ หรือว่าข้างบนหรือว่าคนนี้ หรือว่าอยู่ในน้ำอ่ะ
ไหนลองกดไปดินี่ ไม่มีหรอกฆาตกรน่ะตอนนี้
จริงเหรอฆาตกรเฮ้ยน้องกลัวฆาตกรน้องไม่อยากได้ รู้สึกว่ายังไม่มีฆาตกรมาสักคนหนึ่ง ทำไม เย่เย่
เอาเกมจบแล้วครับทุกคน
ใช่แล้ว
รู้สึกว่าตานี้นะครับน้องผมเนี่ยก็จะได้ไป innocent เนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยน้องผมเนี่ยก็เพิ่งเล่นนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะได้ให้น้องดูก่อนตานึงแล้วกันเนาะ อุ้ยฆาตกร เปล่านะผมไม่ใช่ฆาตกร โอเคแล้วไปแล้วไป เฮ้ยมีคนตายอยู่นี่อีกแล้ว
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเรามาเก็บเหรียญกันก่อน เฮ้ยมีคนตายอุ้ย โอ้โหอุตส่าห์เจอปืนเก็บปืนไม่ทัน ตัวจริงๆเลยเรา
ไม่เป็นจังนะ
เมื่อกี้ผมเห็นเป็นเบคอนนะครับทุกคนเป็นฆาตกรเนาะอ้าวทุกคนเกมจบแล้วอะ
โอ้ยครับ
โอเคน้องผมไม่เป็น innocent อีกแล้วนะครับทุกคนโอ้โหดูสิ คนอยู่ตรงนี้เพียบเลยเนาะคือแบบว่าเขาก็พร้อมที่จะเข้าได้ตลอดเวลาเลยอะ แต่ดูเหมือนว่าฆาตกรคนน่าจะเป็นคนนี้หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ย เก็บปืนเก็บปืนไว้ โอเคครับทุกคนรู้สึกว่าน้องผมจะได้เป็น innocent อีกแล้วนะครับทุกคน เป็น innocent แทบจะทุกตาเลยมั้งเนี่ย ใช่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 เห็นน้องแกเนี่ยเป็น innocent ตลอดเวลาเลยนะ นั่นสิ เฮ้ยเฮ้ยทำไม เฮ้ยทุกคนเป็ดเป็นฆาตกรหรือเปล่าอ่ะใช่ฉันเป็นฆาตกรเองแหละ เฮ้ย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ น่าจะไม่ใช่แล้วครับทุกคน โอ้ย เปล่าแล้วฉันไม่ได้เป็นฆาตกรโอเคโอเค ส่วนเด่นเป็นฆาตกรปะเนี่ย หรือว่าจะเป็นคนนี้ อย่านะ อย่าคิดนะที่จะมาฆ่าฉัน สวยแล้วไม่มีใครเปิดเผยตัวตนเลยอะ เจ้าเป็ดเหรอเป็ดก็ไม่น่าใช่เบคอนเหรอเบคอนก็ไม่น่าใช่นะทุกคน เฮ้ย
เป็ดเมื่อกี้น้องเห็นเป็ดถือมีดอยู่
มันไม่ใช่มีดน้องมันเหมือนเป็น อุ้ย เบคอน โอ้โหโดนเบคอนฆ่าเป็นคนแรกเลยแฮะ โอเค รู้สึกว่านี่นะครับทุกคนเนาะผมจะได้เป็นฆาตกรเนาะโอเคไหนๆก็ไหนๆละมา แค่นี้ก็เป็นตาสุดท้ายแล้วกันเนาะสำหรับตานี้น้องได้เป็นฆาตกร อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะ อันนั้นขอฆ่าผู้หญิงก่อนละกันผู้หญิง
อ่าฮะอ่าฮะ
เฮ้ยเฮ้ยอือหือ
อือหือ
เฮ้ย
รู้สึกว่าคนนี้ฆ่ายากมากเลยผู้หญิงคนนี้ ได้แล้ว
อุ้ยติด โอเคมา
เฮ้ยไม่สิ
ทำไมรู้สึกทำไมเกมรอบนี้มันแหลกขึ้นเรื่อยๆนะทุกคนเฮ้ย
ยึบ
นั่นไง sheriff ทุกคน
บา บาดิบาดิบ
เฮ้ย sheriff sheriff
ใช่ บาดิบาดิบาดิ พยาฆ่า sheriff ได้แล้ว
ยัง
sheriff เขาอยู่ไหน
sheriff คือเสื้อแดงนะครับทุกคน แต่ประเด็นคือ เราฆ่าเขาไม่ได้เลยแฮะ
จึ๊บ บาดิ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 บ
อุ้ย
เขาเป็นผู้หญิงอ่ะ อุ้ยชื่อว่าคนนี้เขาฆ่ายากเหมือนกันเลยเนี่ย
ทำไม sheriff มันฆ่าอะไรขนาดนี้เนี่ย
เขากระโดดหรือเปล่า เขาฆ่าไม่โดนหรอก
งั้นเราไปฆ่าคนอื่นก่อนแล้วกัน
อาจจะ
เฮ้ย
บาดิ
อย่าฆ่าผมอย่าฆ่าผมเลยผมจะฆ่าครับ อย่าฆ่าฉัน ขอฆ่าแล้วกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็คือ
เชอรี่
เดี๋ยว sheriff มั้งตอนนี้คือน่าจะเหลือแค่ sheriff แล้วมั้ง เหลือจะเหลืออุ้ยเนี่ยเหลือคนอีกคนนึง แล้วก็ sheriff อีกคนนึง
คุณเชอรี่ฆ่ายากจังเลยนะ
ทุกคนดูดิ เนี่ยที่เดิมเลยเนี่ยมันพาเรากลับมาจุดที่เดิมเลยแฮะ มันได้เบื่อตรงนี้ยังไง โอ้โห ว้ย โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้แหละก็ขอฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปครับทุกคนบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย